ในการใช้สถิติเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลในการวิจัย แม้ผู้ใช้จะได้เรียนรู้หลักการและวิธีการเชิงทฤษฎีไปแล้ว แต่เมื่อนำไปใช้หลายๆท่านอาจเกิดคำถามขึ้นมา ซึ่งมีคำถามที่ชวนคิดดังนี้ค่ะ คำถามแรกเป็นข้อมูลที่ขาดหายหรือที่เรียกว่า missing data กรณีตัวอย่างการรวบรวมข้อมูลจากแบบสอบถามความพึงพอใจของผู้ปกครองต่อโรงเรียน โดยผู้วิจัยมุ่งศึกษาจากประชากร ซึ่งเป็นผู้ปกครองของนักเรียนในโรงเรียนทั้งหมด หนึ่งพัน คน แต่ได้รับแบบสอบถามกลับคืนมา เก้าร้อยห้าสิบ ฉบับ ผลที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลถือเป็นค่าพารามิเตอร์ของประชากรหรือไม่ คำตอบคือ ในกรณีนี้นักวิจัยเจตนาจะศึกษาความพึงพอใจจากประชากรทั้งหมด งานวิจัยนี้จึงถือว่าเป็นการศึกษากับกลุ่มประชากร และผลการวิเคราะห์จึงถือว่าเป็นค่าพารามิเตอร์ของประชากร แต่ทั้งนี้นักวิจัยควรพยายามติดตามข้อมูลที่ขาดหายก่อน เพื่อให้ได้แบบสอบถามครบถ้วนตามต้องการ แต่เมื่อไม่ได้แบบสอบถามครบถ้วนคืน จึงวิเคราะห์ข้อมูลจากกลุ่มประชากรขนาด เก้าร้อยห้าสิบ คน ทั้งนี้ผู้วิจัยต้องรายงานจำนวนข้อมูลที่ขาดหายไปนั้นด้วย เพื่อให้ผู้อ่านงานวิจัยทราบว่ามีประชากรที่ขาดหายไป ปัญหาการใช้ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ การคำนวณค่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆในเชิงเทคนิคการคำนวณ แต่ปัญหาที่พบในเรื่องร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่นักวิจัยควรระวังคือ ปัญหาแรก ฐานในการคำนวณหาค่าร้อยละไม่เหมาะสม เช่น รายงานวิจัยว่าผู้เรียนในสาขานี้มีดาราที่มีชื่อเสียงมาเรียนคิดเป็นร้อยละ สามสิบสามจุดสามสาม เมื่อผู้อ่านได้รับข้อมูลแบบนี้ อาจมีผู้มีความคิดว่าอยากมีเพื่อนเป็นดาราที่มีชื่อเสียง จึงรีบมาเรียน ประเด็นที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด เกิดจากค่าร้อยละ เพราะตัวเลขข้อมูลจริงๆ คือ นิสิตในรุ่นนี้มีจำนวนเพียงสามคน และหนึ่งในสามคนนั้นเป็นดารา พอคำนวณค่าร้อยละจึงสรุปได้ว่ามีนิสิตเป็นดาราร้อยละ สามสิบสามจุดสามสาม จะเห็นได้ว่าค่าร้อยละจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ ในกรณีที่ฐานในการคำนวณซึ่งเป็นตัวหาร ในขนาดกลุ่มตัวอย่างที่ต่ำมาก จึงไม่ควรใช้ร้อยละ แต่ควรใช้สัดส่วนเช่น นิสิตที่มาเรียนเป็นดาราหนึ่งในสามคน จะให้ภาพตรงตามความเป็นจริงมากกว่าค่าร้อยละ ปัญหาการใช้ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยเป็นการวัดแนวโน้มสู่ศูนย์กลางในข้อมูลแบบต่อเนื่อง การหาค่ากลางของข้อมูลด้วยวิธีนี้ เหมาะสำหรับข้อมูลที่ไม่มีการกระจายกันมาก หรือเป็นข้อมูลที่มีการแจกแจงแบบโค้งปกติหรือ normal distribution ซึ่งการแจกแจงแบบโค้งปกติ เมื่อนำข้อมูลมาวาดเป็นเส้นโค้ง จะได้รูประฆังคว่ำ ค่าเฉลี่ย มัธยฐานและฐานนิยมจะอยู่ที่จุดเดียวกัน และใช้แทนกันได้ ประเด็นคือ ส่วนใหญ่ข้อมูลไม่ได้เป็นแบบนั้น มักมีการเบ้ซ้ายหรือเบ้ขวา ซึ่งมักเกิดกับข้อมูลที่มีตัวอย่างขนาดเล็ก การใช้ค่าเฉลี่ยไม่เหมาะสมที่นำมาใช้กับข้อมูลที่มีจำนวนตัวอย่างขนาดเล็กมากๆ หรือกับข้อมูลที่มีค่ากระจายกันมากๆ เนื่องจากการวัดแนวโน้มสู่ศูนย์กลางจากการใช้ค่าเฉลี่ย จะได้รับอิทธิพลจากค่าที่มีการกระจายออกจากกลุ่มมากๆ ตัวอย่างเช่น การหาค่าเฉลี่ยคะแนนการสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นเรียนหนึ่ง แต่ปรากฏว่าในห้องเรียนนั้นมีนักเรียนที่ได้รางวัลคณิตศาสตร์โอลิมปิก และได้คะแนนจากการสอบครั้งนั้นสูงกว่าเพื่อนมากๆ ก็จะทำให้ค่าเฉลี่ยคะแนนของห้องนั้นค่อนข้างสูง และจะส่งผลให้มีค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสูงตามไปด้วย การใช้ค่าเฉลี่ยจึงไม่ใช่ค่ากลางที่ดีสำหรับข้อมูลชุดนี้ ดังนั้นจึงควรเลือกใช้ค่ามัธยฐานหรือมีเดียน และหาการกระจายด้วยค่าพิสัยคอไทล์จะเหมาะสมกว่า ปัญหาการใช้สถิติแสดงผลให้เกิดการตีความเพียงด้านเดียว ตัวอย่างเช่น ในการวิจัยแบบทดลองวิธีการสอน มีการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน ผู้วิจัยรายงานผลว่า ค่าเฉลี่ยคะแนนความรู้ของนักเรียน หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ทำให้เกิดความเข้าใจว่า วิธีการสอนแบบนี้ดีเหมาะสมกับนักเรียนทุกคน ทั้งที่จริงแล้ว ผู้วิจัยไม่ได้รายงานผลการเรียนรายคน ว่ายังมีนักเรียนหลายคนที่มีผลการสอบไม่ผ่าน ดังนั้นควรมีการแจกแจงผลการเรียนให้ชัดเจนด้วยความถี่ของนักเรียนตามระดับผลการเรียน นอกจากคิดค่าคะแนนทั้งกลุ่ม การรายงานผลการวิเคราะห์ข้อมูล เป็นสิ่งที่ต้องนำมาพิจารณาตีความให้ครบถ้วนรอบด้าน จากที่กล่าวมาถึงปัญหาการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ หากใช้อย่างไม่ถูกต้องอาจเกิดความคลาดเคลื่อนในการตีความ ทำให้เข้าใจผิด หรือเกิดผลเสียในการนำมาใช้ ปัญหาการใช้สถิติเกิดจากสาเหตุหลายประการเช่น ระเบียบวิธีการวิจัยที่ใช้มีปัญหา คนที่นำระเบียบวิธีมาใช้มีปัญหา หรือมีเจตนาบิดเบือน หรือมีความรู้ไม่เพียงพอ ดังนั้นหัวใจสำคัญในการวิเคราะห์ข้อมูล จึงขึ้นอยู่กับการออกแบบทั้งกระบวนการวิจัย ตั้งแต่การกำหนดประชากร การสุ่มตัวอย่าง คุณภาพในการเก็บรวบรวมข้อมูล การเลือกใช้สถิติ รูปแบบการนำเสนอ และสิ่งสำคัญที่สุดคือ ความรู้ความเข้าใจและจริยธรรมของนักวิจัยเป็นสำคัญ